ค่ะก็สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะคะให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
โยชูวาบทที่1ข้อที่8อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้นแล้วเจ้าจะมีความเจริญและประสบความสำเร็จ ลูกาบทที่12ข้อ15แล้วพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าระวังให้ดีจงหลีกเลี่ยงจากความโลภทุกอย่างเพราะว่าชีวิตของคนไม่ได้อยู่ที่การมีของฟุ่มเฟือย1ทิโมธีบทที่4ข้อ15จงปฏิบัติหน้าที่เหล่านี้และทุ่มเทตัวเองให้กับหน้าที่ดังกล่าวเพื่อให้ทุกคนเห็นความก้าวหน้าของท่าน2ทิโมธีบทที่2ข้อ15จงอุตส่าห์ถวายตัวท่านเองที่พระเจ้าทรงรับรองแล้วแด่พระองค์เป็นคนงานที่ไม่อับอายสอนพระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้อง
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะวันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อที่บอกว่าความสำเร็จที่แท้จริงพระคำของพระเจ้ารับประกันความสำเร็จในชีวิตของเราในโยชูวาบทที่1ข้อที่8อย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินไปจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการแล้วเจ้าจะมีความเจริญและเจ้าจะประสบความสำเร็จและเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีความสำเร็จที่แท้จริงนะคะก็มากกว่าเงินและทองมากกว่าที่เรามีที่ดินมากมายมากกว่าเรามีทรัพย์สมบัติที่มั่งคั่ง ไม่ได้บอกว่าเรามีสิ่งเหล่านั้นไม่ดีนะคะสิ่งเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่เราต้องการด้วยพระเจ้าต้องการให้เรามั่งคั่งร่ำรวยด้วยไม่ใช่ให้เรายากจนพระเจ้าไม่ได้มาต่อต้านความมั่งคั่งพระเจ้ารู้ดีว่าเราต้องการอะไรปรารถนาอะไรแต่พระเจ้าอยากที่จะให้เราคิดอีกด้านหนึ่งด้วยว่าความสำเร็จที่แท้จริงนั้นมันเกี่ยวข้องกับการสำแดงพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเรานั่นคือเหตุผลที่ทำไมคริสเตียนหรือว่าลูกของพระเจ้าจึงสามารถที่จะเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่เราจะให้ความสำคัญเกี่ยวข้องกับการสำแดงพระสิริถ้าเรามีชีวิตที่เติบโตรักพระเจ้าร้อนรนกระตือรือร้นในฝ่ายวิญญาณของเราเราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เพราะว่ามาตรฐานการดำเนินชีวิตของเราการเติบโตของเราทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณทำให้เราเข้มแข็งในด้านอารมณ์ทำให้เราเข้มแข็งในด้านสติปัญญาทำให้เราเข้มแข็งในด้านฝ่ายจิตวิญญาณ เราจะมีพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไม่ธรรมดา ถ้าเราดูแบบอย่างของชีวิตของท่านอัครทูตเปาโล แม้เขาอยู่ในเรือนจำ นะฮะ เปาโลกับศิลาสเขาเคยอยู่ในเรือนจำพวกเขาก็ไม่เคยล้มเหลวเพราะว่าเขาไม่ได้ทำในสิ่งที่มนุษย์ทำแต่เขากำลังถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการประกาศข่าวประเสริฐเนื่องจากว่ามารซาตานอยู่เบื้องหลังต่อต้านข่าวประเสริฐนั้นก็เลยทำให้คนที่เกลียดพระเยซูหรือต่อต้านข่าวประเสริฐนั้นเป็นปัญหาต่อเปาโลแล้วก็ศิลาสข่มเหงเขาต่อต้านเขาเพราะเขาประกาศข่าวประเสริฐแต่ไม่ได้ทำชั่วทำบาปใครก็แล้วแต่ที่ทำบาปทำชั่วและมีคนต่อต้านและมีคนที่เอาเรื่องกับคุณสิ่งหนึ่งที่จะเตือนคนเหล่านั้นได้ก็คือให้เรากลับใจเสียใหม่เราอย่าไปต่ออย่าไปทำบาปต่อเพราะนั้นมันเป็นเส้นทางแห่งความตายนั้นเป็นเส้นทางที่จะทำให้เราล้มเหลวเราต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมมีศีลธรรม นะคะเราผิดพลาดได้เราอาจจะเขาเรียกว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเราทำผิดหรือเข้าใจผิดนะคะพระเจ้าก็ให้โอกาสเราขอให้เราเนี่ยกลับใจใหม่ขอให้เราเริ่มต้นใหม่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะลืมอดีตเราจะกลายเป็นคนที่ไม่มีอดีตเพราะฉะนั้นเราต้องให้โอกาสตัวเราและให้โอกาสทุกคนนะฮะและให้โอกาสในการที่พระเจ้าจะสร้างเราเพื่อเราจะไม่ล้มเหลวเพื่อเราจะก้าวต่อไปถึงแม้ว่าอดีตของเราอาจจะชั่วร้ายอดีตของเราอาจจะไม่ดีแต่พระเจ้าบอกกับเราว่าพระเจ้ารักเราพระองค์ให้โอกาสเราพระเจ้าต้องการที่จะยกชูท่านขึ้นแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตอย่างคนชอบธรรมและเราก็ถูกเอารัดเอาเปรียบหรือเราก็ถูกทำร้ายจนถึงขั้นนะครับไปอยู่ในคุกอยู่ในตารางเนี่ยอยู่ในเรือนจำเนี่ยอย่างเปาโลกับศิลาสเพราะท่านไม่ได้ทำผิดอะไรแค่ท่านไปประกาศข่าวประเสริฐและคนก็จับท่านไปขังคนเหล่านี้จึงไม่ล้มเหลวแต่เป็นพวกประสบความสำเร็จเพราะเขาได้สำแดงพระสิริของพระเจ้าหมายความว่ายังไงหมายความว่าการที่เขาต่อสู้ในการที่จะทำสิ่งดีประกาศข่าวประเสริฐในการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้ากำลังสำแดงพระสิริของพระเจ้าไม่ใช่เขาทำในสิ่งที่ตัวตนที่เป็นคนบาปแล้วก็ทำบาปและทำให้เขาได้รับโทษอันนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเพราะนั้นเมื่อเราเจอความยากลำบากเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าเราจะถูกคนติฉินนินทากล่าวโทษกล่าวร้าย พระเจ้าบอกว่านั่นคือการดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะนั่นคือการดำเนินชีวิตที่ประสบความสำเร็จ พระเจ้าจะช่วยกู้เรา พระเจ้าจะปกป้องเราพระเจ้ามีพระประสงค์ที่มากกว่าที่เราขอและคิดได้ เราอาจจะไม่ต้องการในเรื่องความทุกข์ยากลำบากแบบนั้นท่านอัครทูตเปาโลแล้วก็ศิลาสคงไม่อยากจะอยู่ในเรือนจำแต่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเพราะว่าพระเจ้าจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกเมื่อท่านอยู่ที่นั่นถูกมัดถูกจับแล้วก็ใส่ขือเอาไว้แต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าทดสอบเราก็คือทดสอบว่าเราเนี่ยเจอความยากลำบากเพื่อพระเจ้าเนี่ยเราจะขมขื่นไหมเราจะโวยวายไหมเราจะบ่นไหมเราจะแสดงตัวตนเนื้อหนังของเราอาละวาดพระเจ้าไหมอาละวาดผู้คนไหมแต่ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านอัครทูตเปาโลและก็ศิลาสทำตรงกันข้ามทำแบบไหนนมัสการ นมัสการพระเจ้าจนรากคุกสะเทือนสถานจนแต่บ้านเราก็คงจะเป็นแผ่นดินไหวก็ขอท้าทายนะคะ จนปัญหาเนี่ยที่ผูกมัดจำจองเนี่ยหลุดนะคะพระเจ้าทำลายแอกใครก็แล้วแต่ที่ทำดีเพื่อพระเจ้าใครที่มาทำร้ายเราใครที่มาต่อสู้กับเราพระเจ้าจะต่อสู้แทนเราขอเพียงให้เราสงบนิ่งแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ไว้วางใจพระเจ้าแล้วก็นมัสการพระเจ้าแล้วก็ทำดีต่อไปรักพระเจ้าต่อไปสำแดงพระสิรินะคะอย่าไปโกรธให้พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดียอดเยี่ยม ในการดำเนินชีวิตในเส้นทางของพระเจ้าเนี่ยการที่เราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าเป็นสิ่งที่เรากำลังสำแดงพระสิริของพระเจ้าเป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่ล้มเหลวแต่เป็นการดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะถ้าไม่มีการต่อต้านถ้าไม่มีการข่มเหงเราจะทราบได้ยังไงล่ะคะว่าเราเลือกพระเจ้า เราจะทราบได้ยังไงว่าเราเป็นคนที่ใช้การได้ เราจะทราบได้ยังไงล่ะคะว่าเราเป็นคนที่จริงใจต่อพระเจ้าของจริงใครจะต่อต้านใครจะต่อสู้ใครจะข่มเหงเราก็ยังเลือกพระเจ้า แม้ว่าเราเจอความยากลำบากเราก็ยังติดตามพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ารักเรานี่คือการประสบความสำเร็จที่แท้จริงจะเห็นบางคนพาคนมาเชื่อพระเจ้าแต่เมื่อเจอปัญหาตัวเองก็หลงจากทางพระเจ้าไปแต่ปัจจุบันเรายังเห็นว่าคนที่ติดตามพระเจ้าผ่านเขาเนี่ยยังติดตามพระเจ้าแล้วเติบโตแล้วก็เข้มแข็งนี่คือชีวิตที่ประสบความสำเร็จมันไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลมันเกี่ยวกับความเชื่อที่เขารู้จักกับพระเจ้า แด่พระเจ้าที่เขารู้จัก เขานมัสการพระเจ้าจนเขารู้จักกับพระเจ้าจนนะคะเขาเติบโตเข้มแข็ง ทำให้เขาไม่ล้มลงไม่ล้มลงไม่สะดุดแม้จะเจอเหตุการณ์ด่วนเหตุการณ์ร้ายพระเจ้ายังเป็นพระเจ้าของเขานี่คือวิถีชีวิตที่สำแดงพระสิรินี่คือวิถีชีวิตที่เอาจริงเอาจังจริงจังจริงใจต่อพระเจ้าทุกสถานการณ์ ไม่สำคัญว่าสถานการณ์ในปัจจุบันของเราคืออะไร เรามีความสำเร็จอยู่ในวิญญาณของเราถ้าเราเลือกพระเจ้าพระคำของพระเจ้าที่อยู่ภายในเราจะนำชีวิตของเราจากพระสิริหนึ่งสู่พระสิริหนึ่ง นี่คือความสำเร็จที่แท้จริง คือการดำเนินชีวิตตามพระวจนะ โดยพระวจนะและให้พระคำเป็นหนึ่งในชีวิตของท่าน นะคะ แม้ว่าเราจะเจอปัญหาในเรื่องสุขภาพปัญหาในเรื่องที่ทำงานในเรื่องความเข้าใจผิดในเรื่องความสัมพันธ์เราแค่แก้ไขเราแค่ปรับปรุงเราแค่ถ่อมใจถ้าเราเย่อหยิ่งก็ถ่อม ถ้าเราทำบาปก็เลิก ถ้าเราคิดผิดพูดผิดนะคะเราก็เลิกเพราะว่ามันไม่ตรงกับพระวจนะ ถ้าเราดำเนินชีวิตตรงกับพระวจนะ เราจะได้รับการปกป้อง เราหว่านสิ่งใดเราก็ต้องเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องหว่านชีวิตของเราเนี่ยโดยการที่เราเชื่อฟังพระคำให้พระคำของพระเจ้าเป็นตำแหน่งฝ่ายวิญญาณเราจะมีชัยเหลือล้น ไม่ใช่ว่าเมื่อเราเจอปัญหาเราไม่สำรวจชีวิตเราต้องสำรวจ ถ้าเราสำรวจชีวิตของเราเขาเรียกว่าคนก้าวหน้าคนพัฒนา ปัญหามีไว้เพื่อเราจะมีสติปัญญาในการแก้ไข ไม่ใช่เรามาดำเนินชีวิตที่ตรงกันข้ามก็คือแทนที่เราจะฟังพระวจนะแก้ไขสำรวจตรวจสอบชีวิตของเราอย่าให้เรามีใจแข็งกระด้างหรือว่ามีใจกบฏเหมือนโครา ทุกคนมีโอกาสผิดพลาดทุกคนมีข้อจำกัดแต่พระเจ้าไม่จำกัดขอให้เราดีถ่อมใจลง ฉันเองก็มีจุดอ่อนมีจุดจำกัดแต่พระเจ้าไม่จำกัด ขอให้เราที่จะอดทนและเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระวจนะใครก็แล้วแต่ที่เดินหน้าโดยการที่เชื่อฟังพระวจนะแม้ว่าเราไม่มีอะไรมันจะมีแม้ว่าเรากำลังยากจนอยู่พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนสัตย์ซื่อพระเจ้าจะอวยพรเรา เราไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านั้นมากกว่าการที่เราเชื่อฟังและทำตามน้ำพระทัยพระเจ้ามีบางครั้งเราตกทุกข์ยากลำบากมีบางครั้งที่เราเหมือนท่านอัครทูตเปาโลมีเวลาอิ่มท้องมีเวลาขาดแคลนและหิวโหย แต่เขาไม่เคยทิ้งพระเจ้ามีเวลาที่เขาถูกข่มเหงมีเวลาที่เขาถูกไล่ล่าแต่เขาไม่เคยทิ้งพระเจ้าเพราะว่าชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่มีพระคำรับประกันในความสำเร็จ นะถ้าเราไม่มีพระวจนะคำก็ไม่แปลกใจที่เขาทิ้งพระเจ้าง่ายดาย ที่เขาไม่ถ่อมใจเลย ที่เขาเย่อหยิ่งที่เขายังเดินหน้าทำบาปทำชั่วไม่สนใจกระทั่งว่าพระคำของพระเจ้าตักเตือนพี่น้องถ้าเราอ่านพระคำถ้าเราเชื่อและทำตามพระวจนะ เราจะเป็นคนกลับใจทุกวันนั่นแหละเราจะเป็นคนที่ตอบสนองถ้อยคำของพระเจ้า เราจะให้พระคำของพระเจ้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวความคิดพฤติกรรมคำพูด และการดำเนินชีวิตคิดผิดก็จะคิดถูกพูดผิดก็จะพูดถูกดำเนินชีวิตยังไม่ประสบความสำเร็จก็ยังจะก้าวต่อไป ให้พระคำของพระเจ้าเป็นหนึ่งในชีวิตของท่าน เมื่อท่านเผชิญกับปัญหา ไปกับพระวจนะอย่าไปตามใจ อย่าไปทำตามอำเภอใจของเราเพราะนั้นมันไม่ปลอดภัยเพราะว่าในพระวจนะคำของพระเจ้าในเยเรมีย์ก็บอกว่าอย่าไว้วางใจในตัวเองแต่วางใจในพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพระเจ้ารู้ดีพระเจ้ารู้อนาคตเพราะฉะนั้นถ่อมเข้าไว้ยำเกรงพระเจ้าเข้าไว้ ฟังพระวจนะเข้าไว้อย่าเป็นคนเนื้อหนังอย่าเป็นคริสเตียนที่เป็นเนื้อหนังเอาแต่ใจเอาแต่อารมณ์เอาแต่ความคิดเป็นใหญ่ ใครก็แล้วแต่ที่เติบโตจะฟังพระคำและใครที่ฟังพระคำก็จะเติบโตและเข้มแข็งและจะประสบความสำเร็จนี่คือนะรางวัลสำหรับคนที่เติบโตและฟังพระวจนะให้เกียรติพระวจนะ เราจะไม่เอาแต่ใจของเราเอาแต่เหตุผลของเราเราฟังเหตุผลพระเจ้าบ้าง เราฟังพระเจ้าเตือนเราบ้างว่าอันไหนมันล้ำเส้นอันไหนมันไม่ควรจะทำ พระเจ้ามีพระเจ้าทราบแล้วว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบ แต่พระเจ้าต้องการที่จะให้พระคำของพระเจ้าสร้างชีวิตของเรา ในการดำเนินชีวิตพระคำของพระเจ้าจะรับประกันว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านเมื่อเราเผชิญกับปัญหาพระคำของพระเจ้าจะแนะนำเรา จะเป็นคมสองเท้าถ้าเราให้พระคำเป็นใหญ่ท่านจะอยู่ในน้ำพระทัยท่านจะไม่ผิดพลาดท่านจะไม่ล้มเหลวท่านจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นะฮะ ไปที่พระคำเพื่อรับคำแนะนำคำปรึกษาและคำตอบจะมา นี่คืออันดับแรกให้เราตระหนักถึงการที่เราจะเลือกเชื่อฟังพระคำอย่าไปเลือกตามเนื้อหนังอย่าไปเลือกตามสถานการณ์อย่าไปเลือกตามใจ อย่าไปประชดชีวิตบางคนเนี่ยทำบาปแทนที่จะกลับใจ พระเจ้าเรียกให้เรากลับใจแต่เราก็บอกว่าไหนๆก็ไหนๆชื่อเสียงฉันไม่ดีแล้วฉันก็เลยจะต้องนั้นไหนๆก็ไหนๆ <laughs> เรากำลังดูถูกตัวเอง เรากำลังเป็นเครื่องมือของมารซาตานนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกไม่ทำบาป ไม่มีใครไม่เคยคิดผิดพูดผิดเพราะฉะนั้นแค่เราสำนึกแค่เรากลับใจใหม่พระเจ้าให้โอกาสเราทุกคน เราจะก้าวหน้า เราจะก้าวต่อไปเพราะว่าทำไมเราก้าวต่อไปเพราะเรามีวิญญาณแห่งความสำเร็จ ฉันเห็นผู้คนมากมายที่เขาล้มลงไม่เป็นท่าทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องอะไรมากมายแต่เมื่อเขาเชื่อฟังพระวจนะเขากลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทุกด้าน กลายเป็นคนเจริญรุ่งเรืองไม่ใช่เจริญแต่เรื่องวัตถุเรื่องจิตใจของเขาเรื่องน้ำใจของเขาเรื่องศีลธรรมของเขาเรื่องความสัตย์ซื่อก็จะตามมาหรือว่าเป็นใหญ่ที่สำคัญก็คือการเติบโตฝ่ายวิญญาณต้องเป็นในอันดับแรก เรารู้ว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่เลือกเชื่อฟังพระวจนะคนนั้นมีอนาคตแน่ๆคนนั้นจะไปได้ไกลคนนั้นจะไปได้ยาว ได้กินยาวถ้าใครก็แล้วแต่เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อฟังพระวจนะ ไม่ได้กลับใจยังเดินหน้าทำบาปยังดำเนินชีวิตไม่ได้สนใจว่าพระเจ้าเตือนเรายังไงผู้รับใช้เตือนยังไงก็ไม่สนใจแถมยังมาเย่อหยิ่งไม่ให้เกียรติพระคำไม่ให้เกียรติคนของพระเจ้าไม่ให้เกียรติตัวเราเองนั่นแหละ เพราะนั้นพระวจนะคำของพระเจ้าต้องการที่จะแนะนำเรา ถ้าพระคำของพระเจ้าแนะนำคุณไม่ได้โอ้มนุษย์ด้วยกันก็ยากถ้าเราไม่ฟังพระเจ้าไม่ฟังพระวจนะยากที่จะสอนคนเหล่านั้น ยากที่จะไปสร้างคนเหล่านั้นให้เขาก้าวหน้าและพัฒนาเป็นคนฝ่ายวิญญาณเป็นคนที่เติบโตเป็นคนที่มั่นคงในเส้นทางนั้นได้เพราะว่าสูงสุดก็คือกฎหมายของพระเจ้านี่แหละผู้รับใช้พระเจ้าก็เป็นแค่ตัวแทนถ้าเขาไม่ฟังพระเจ้าจะแนะนำขนาดไหน เขาไม่ฟังพระวจนะนะจบข่าวสถานีผู้รับใช้ก็ไม่ต้องไปต่อละไม่ต้องไปสอนเขาละไม่ต้องไปเตือนเขาแล้วอยู่แค่นั้นแหละนะคะก็ไปสอนคนที่เขายอมไปแนะนำคนที่เขาถ่อมใจต่อพระวจนะเพราะฉะนั้นคนถ่อมใจที่แท้จริงคือคนฟังพระคำของพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกนะคะโลกนี้ถูกสร้างโดยพระดำรัสของพระเจ้าถ้าเราไม่ฟังพระคำพระเจ้าฉันว่าแย่แล้วตกต่ำแล้ว เยี่ยงสัตว์นะคะ ว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยคนที่มีสามัญสำนึกมีจิตวิญญาณเท่านั้นที่จะรับทราบสัตว์มีแค่สัญชาตญาณนะคะมันไม่มีวัฒนธรรมไม่มีขนบธรรมเนียมประเพณีเพราะมันไม่มีวิญญาณมีแค่สังคมสัตว์สังคมหมูหมาเป็ดไก่วัวควายช้างม้าผึ้งสังคมผึ้งมนุษย์ก็มีสังคมแต่มนุษย์มีมากกว่านั้นก็คือมีจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของเราก็มีกฎหมายฝ่ายวิญญาณมีอาหารฝ่ายวิญญาณก็คือพระวจนะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเมื่อเราเตือนใครถ้าเราพูดถึงพระคำแล้วเขาปัดพระคำนะก็ขอให้คุณบายบายซะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์เพราะว่าการที่เราเชื่อฟังและดำเนินชีวิตตามพระคำเป็นเรื่องเขาเรียกว่ามาตรฐานขั้นสูงเป็นกฎหมายสูงสุดสำหรับชีวิตของคริสเตียน เราต้องยำเกรงพระเจ้าในอิสยาห์บทที่66ข้อที่2ก็บอกกับเราชัดเจนว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ฟังพระคำของพระเจ้า มีโอกาสแข็งกระด้างเหมือนกับฟาโรห์ เมื่อโมเสสไปอยู่ต่อหน้าเขาสั่งให้เขาปลดปล่อยชนชาติของพระเจ้าออกจากการเป็นทาสเขาไม่ฟัง เมื่อเขาไม่ฟังเขาก็กระด้างครั้งที่หนึ่งใจแข็งกระด้างครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเตือนอีกก็ไม่ยอมทำอีกก็มีภัยพิบัติตั้ง10 ครั้ง สุดท้ายจนตัวเองตายลูกตายความแข็งกระด้างนำไปสู่ความตายความแข็งกระด้างทำให้เราเนี่ยเจอความพินาศย่อยยับฟาโรห์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งสูงนะคะจะรุ่งเรืองขนาดไหนจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ต่อต้านพระเจ้าไม่ได้หรอกถ้าพระเจ้าจะทำอะไรพระเจ้าทำได้ทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเราต้องมีใจถ่อมต่อพระเจ้าถ่อมเข้าไว้ทุกอย่างจะกลับสู่สภาพดี ไม่ใช่ต่อสู้ต่อต้านแล้วก็ยิ่งเย่อหยิ่งกับพระเจ้ายิ่งแต่เราจะเจอหายนะพระเจ้าบันทึกเรื่องนี้ให้เราทราบเพื่อเราจะยำเกรงพระเจ้าอย่าเป็นคนแข็งกระด้างต่อพระวจนะคำของพระเจ้าเหมือนฟาโรห์ถ้าพระเจ้าพูดฟังไว้ แม้เนื้อหนังมันไม่ฟังเนื้อหนังเราไม่ต้องการแต่ฝ่ายวิญญาณของเราบอกว่าฟังพระเจ้าฟังพระเจ้าอย่าไปทำตามเนื้อหนังหยุดหยุดหยุดเราก็เบรกไว้ก็ดี ให้ฝ่ายวิญญาณเป็นใหญ่แล้วฝ่ายกายภาพก็จะตามพระเจ้าเองเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่พระคำของพระเจ้าที่อยู่ภายในเราจะถูกปลุกเร้าขึ้นมาภายในและวิญญาณของพระเจ้าจะทำให้เราจำพระคำและพระคำอยู่ในวิญญาณของเรานั่นแหละก็คือพระเจ้ากำลังเตือนเราพระองค์จะปลุกเราให้เราตื่นขึ้นกับพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของท่าน ดังนั้นพระคำก็คือสิ่งที่เราต้องการแล้วก็รับประกันความสำเร็จในชีวิตของเราอยู่เสมอแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรคนที่ฉลาดที่เราเลือกทำตามพระวจนะพระเจ้าบอกอย่างนี้วันนั้นคริสเตียนที่เติบโตแล้วเข้าใจเคลื่อนในมิติฝ่ายวิญญาณความยุติธรรมที่แท้จริงก็คือการที่เราถ่อมใจต่อพระคำนี้แหละเมื่อเราเชื่อฟังพระคำของพระเจ้ายิ่งกว่ากฎหมายใดๆในโลกนี้เราเป็นคนฉลาด พระเจ้าจะต่อสู้แทนเราพระเจ้าจะยกชูคนนั้นขึ้นสิ่งที่เราสูญเสียพระเจ้าจะชดเชยให้มากกว่าที่เราขอและคิดได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะทุกคนที่ถ่อมใจฟังพระวจนะในพระคำของพระเจ้าวันนี้เขาจะประสบความสำเร็จขอให้เป็นตามนี้เขาจะมีความเจริญรุ่งเรืองเขาจะก้าวหน้าเขาจะพัฒนาเขาจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองไม่มีอำนาจใดที่ต่อต้านคนที่เชื่อฟังและทำตามพระคำขอพระเจ้าอวยพรให้เราฉลาดขอพระเจ้าอวยพรให้เราเป็นคนถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติองค์พระผู้เป็นเจ้า ปฏิเสธวิญญาณของฟาโรห์ที่เย่อหยิ่งต่อคนของพระเจ้าต่อโมเสสแล้วก็ต่อพระวจนะคำของพระเจ้าทำให้เขาเจอหายนะ วันนี้คนที่ฉลาดขอให้เขาถ่อมใจลง ขนาบขับไล่วิญญาณเย่อหยิ่งโอหัง วิญญาณกบฏต่อพระคำวิญญาณเย่อหยิ่งต่อพระวจนะเหมือนยากอบบทที่4ข้อที่6คนเย่อหยิ่งนำหน้ากันถูกทำลายแต่คนที่ถ่อมใจเขาจะประสบความสำเร็จข้าพงค์ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าอวยพรพี่น้องของข้าพงค์ทุกท่านมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรนะขอบคุณค่ะ
สรรเสริญพระเจ้านะคะเอเมน
พระเจ้าอวยพรนะคะพระเจ้าอวยพรที่ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนค่ะอาเมน